คลิปนี้จะอธิบายเรื่องการพิจารณาดูเนื้อพระของท่านสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังทุกพิมพ์สากลนิยมที่มีข้อบ่งชี้ละเอียดกว่าที่เซียนพระเคยบอก เพราะเซียนส่วนใหญ่จะเน้นที่การดูพิมพ์ให้ถูกต้องเป็นลำดับแรกสำคัญสุดส่วนเรื่องเนื้อที่มีหลายครกแตกต่างหลากหลายมากเซียนจึงเลี่ยงไม่ค่อยอธิบายให้ได้รู้ ก็เลยคิดอยากจะทำคลิปแบ่งปันความรู้กันขึ้นมาต้องบอกไว้ก่อนผู้ทำไม่ใช่เซียนและไม่มีพระมากมายตรงกับที่อธิบายเพื่อที่จะเอามาขายพระของตัวเอง เรื่องสอนเพื่อขาย ตัดไปเลยแต่ผู้ทำคลิปได้ศึกษาจากตำรามามากมายหลายเล่มตั้งแต่ยุคเก่าๆยันความรู้ใหม่ๆบวกกับที่มีพระองค์จริงอยู่บ้างเล็กน้อย แล้วส่องศึกษาอย่างพอเข้าใจ จึงสรุปเอาเนื้อหาหลักๆเนื้อเนื้อเน้นๆมาบอกแบ่งปันกัน ดังนี้ เนื้อพระสมเด็จวัดระฆังนั้น จริงๆมีเอกลักษณ์ที่เป็นแบบเฉพาะตัวสุดๆเพียงวัดเดียวในโลกคือเนื้อพระวัดระฆังจะไม่เหมือนกับวัดบางขุนพรหมและวัดเกศชโยแต่จะไปเหมือนกับวัดพลับมากกว่าแต่แตกต่างที่ความตุ๊บตับของมวลสารที่มีเยอะกว่าแต่มวลปูนเป็นตัวเดียวกันคือใช้ปูนเปลือกหอยเหมือนกัน สิ่งที่จะอธิบายให้เห็นภาพได้อย่างชัดเจน คือคุณต้องดูและจำภาพ ลักษณะผิวเปลือกหอยแครงที่อยู่ด้านในให้แม่นคือเอาเปลือกหอยแครงด้านในขาวๆมาดูด้วยตาเปล่าให้ติดตาจำความขาว ให้แม่นจำความเงางามเหลือบแสงให้แม่นคุณต้องดูจนติดตาจริงๆไม่ใช่แค่ฉันเคยกินบ่อยๆทำไมจะจำไม่ได้จึงไม่สนใจคุณคิดแบบนี้และคุณจึงแพ้ในเกมการสอหาพระสมเด็จนักสนุกเกอร์ลำดับโลกที่แทงเก่งๆแล้ว ยังต้องซ้อมวันละแปดชั่วโมงทุกวันเพราะเขาไม่อยากประมาท เอาเป็นว่าถ้าคุณไม่ใช่มหาเศรษฐีคุณไม่มีทางได้ชมองค์จริงอยู่แล้วเปลือกหอยแครงนี้คือครูที่ไม่มีค่าสอนและไม่หลอกเหมือนคน เมื่อคุณจำความขาวความมันวาวได้แม่นแล้ว ลำดับต่อมาคุณต้องไปซื้อดินสอพองแท้มาดูอีกไม่ใช่ดินสอพองเล่นสงกรานต์นะ นั้นมันของปลอมคุณต้องรู้เรื่องนี้ก่อนถ้าแยกดินสอพองปลอมกับแท้ไม่ได้ ก็แทบหมดหวังที่จะบอกแล้วนะไม่ใช่เรื่องตลกนะนี่คือครูที่ไม่มีค่าสอนและไม่หลอกเหมือนคนเอามาส่องให้จำจำความขาวตุ่นจำความสากพรุนของมวลเนื้อให้ติดตา ดูย้ำๆจนติดตาว่าถ้ามีใครเอาฝุ่นแป้งผงปูนขาวผงดินสอพองมาให้ดูก็จะแยกออกว่าอันไหน เป็นผงดินสอพองอันไหนฝุ่นแป้ง เมื่อแม่นจนติดตาแล้วที่นี้ลองจินตนาการดูว่า ถ้าเอาผงปูนเปลือกหอยมาผสมกับผงดินสอพองจะมีลักษณะออกมาอย่างไรสีมันต้องออกขาวมันเงาตุ่นๆคล้ายนมสดจงจินตนาการให้เห็นภาพ เมื่อได้ภาพจำลักษณะสีขาวเดิมอย่างเข้าใจแล้วภาพจำนี้เมื่อได้เห็นเนื้อในพระแตกหักจะต้องสีนี้เลยที่นี้มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์การทำปูนเปลือกหอยกัน เพื่อให้เข้าใจได้ลึกยิ่งยิ่งขึ้นไปการทำปูนเปลือกหอยสมัยนั้นใช้วิธีตำโขลกบดด้วยครกหินแล้วเอาไปเผาไฟสิ่งที่ได้คือเนื้อปูนย่อมไม่เนียนเหมือนฝุ่นแป้งโรยตัว ปูนเปลือกหอยจะมีความหยาบในตัว คือจะเป็นเม็ดละเอียดป่นๆเล็กๆกว่าเม็ดทรายเป็นส่วนมากลักษณะแบบนี้แหละที่ใช้แยกแยะความเป็นพระของสมเด็จโตวัดระฆังแท้ กับพระวัดอื่นๆได้ขาด จากนั้นก็นำปูนขาวไปแช่น้ำมนต์หมักทิ้งไว้เป็นเวลาหนึ่งเดือนเรียกว่าการหมักปูนเพื่อลดความเค็มของปูนลดความเป็นด่างทั้งยังช่วยให้ปูนเหนียว เมื่อนำไปใช้จะจับตัวได้ดีพร้อมกันนั้นก็นำผงวิเศษที่เกิดจากการเขียนพระคาถาห้าประการ ดังกล่าวประกอบด้วย ผงปัทมังที่มีอานุภาพทางอิทธิฤทธิ์อยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาด ผงอิทเจที่มีอานุภาพทางเมตตามหานิยม ผงมหาราชที่มีอานุภาพทางเสน่ห์ป้องกันและถอนคุณไสยได้ ผงพุทธคุณที่มีอานุภาพทางด้านเมตตามหานิยมกำบังสะเดาะและล่องหน ผงตรีนิสิงเหมีอานุภาพทางด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปัดป้องสิ่งอัปมงคลเสนียดจันไรผสมไปพร้อมกันเลยกับวัสดุที่เป็นมงคลและเป็นของทนสิทธิ์อีกหลายอย่าง เพื่อสร้างความเหนียวและยึดเกาะตัวกันเพื่อให้ขึ้นรูปทรงได้ง่ายและยังสามารถรักษารูปทรงให้แกร่งได้เป็นร้อยปีโดยไม่แตกเปราะในภายหลัง เมื่อวัสดุการตำโขลกของสมัยนั้นทำได้แค่นั้นสิ่งที่ตามมาคือเนื้อแท้ของพระสมเด็จวัดระฆังจะต้องหยาบตุ๊บตับเป็นส่วนมากตำหยาบก็ได้มวลสารเม็ดขาวหยาบเยอะ ตำละเอียดป่นก็ได้ผงผสานช่วยจับตัวเป็นก้อนแน่น สรุปแบบทุบโต๊ะคือพระสมเด็จวัดระฆังแท้หนึ่งองค์จะต้องเป็นแบบมีอนุเม็ดขาวปูนนับหมื่นเม็ดยิบยิบจับตัวรัดแน่นกันอยู่ในองค์พระ ไม่มีองค์ไหนเนื้อเรียบเป็นเนื้อเดียวเลยคือถ้าแตกเห็นเนื้อในเป็นแผ่นเรียบเกเลย เพราะนั้นมันเป็นเอกลักษณ์ของปูนจากโรงโม่ด้วยเครื่องจักรสมัยใหม่โม่จนเป็นฝุ่นแป้ง เซียนพระรุ่นเก่าเขาใช้เล่ห์สอนหลอกขายเอาไว้ไม่เกี่ยวกับร่วนหรือไม่ร่วนของชิ้นเนื้อแต่เกี่ยวกับความรัดแน่นของมวลสารเนื้อ คือถ้ารัดแกร่งมากไม่ร่วนก็เก่ามากพระสมเด็จเนื้อในที่หักต้องเห็นเป็นซีกๆแท่งๆเหลี่ยมๆยุบยุบยับยับปูดปูดหลุมหลุมไม่ร่วนหลุดเป็นฝอยๆสีต้องเหมือนกับสีดินสอพอง หรือเหมือนกับชอล์กเขียนกระดานจึงจะใช่และที่สำคัญในระหว่างเนื้อต้องมีมวลสารหลักอย่างที่ต้องมีแซมจมอยู่ในเนื้อปูนด้วย และนี่แหละคือจุดตายสำคัญ เราต้องส่องให้เห็นเหมือนว่ามีเม็ดขาวเล็กๆยิบๆนับหมื่นเม็ดอัดแน่นกันอยู่เหมือนขนมสาคูเป็นจ้ำๆแกมเหลืองอ่อนแซมน้ำตาลแก่เป็นริ้วระลอกในทีคล้ายสีน้ำผึ้ง หรือสีเนยหรือสีน้ำมันพืชมันคือตัวภาษาหลักอีกตัวที่ต้องส่องเจอจ้ำสีนั้นคือมวลน้ำมันตังอิ่วและน้ำอ้อยนั้นเองมวลน้ำมันตังอิ่วจะไม่มีรูปร่างที่แน่นอนที่เห็นได้ชัดคือ มันจะโอบล้อมเม็ดมวลสารไว้โดยรอบจึงเห็นภาพเป็นจ้ำจ้ำจ้ำสีในเนื้อนั้นจะเป็นสีออกเหลืองเนยใสส่วนจ้ำสีที่ผิวคือจะเป็นแบบสีน้ำผึ้งออกเข้มน้ำตาลอมแดง มีอ่อนแก่คล้าเจือเจือจางๆกันไปตามผิวคาบนี้มีลักษณะเป็นไขขี้ผึ้งผสมเมื่อปูนมันคือไขของน้ำมันตังอิ่วที่ถูกขับออกมาฉาบผิวไว้ ส่วนใต้ผิวดูเป็นมวลน้ำมันมากกว่า และให้ความรู้สึกหนึบนุ่มซาบซึ้งตรึงตาตรึงใจคาบสีน้ำผึ้งคร่ำครึนี้สำคัญต่อราคามากๆถ้าองค์ไหนมีเยอะๆเมื่อนำพระไปแช่น้ำอุ่นจะเปลี่ยนเป็นคาบแป้งโรยพิมพ์โดยอัตโนมัติ ที่เซียนต่างบัญญัติว่าเป็นคราบแป้งโรยพิมพ์อันที่จริงเกิดจากไอระเหยของไขน้ำมันผสมกับไอระเหยของเมือกปูนที่ถูกความร้อนภายในขับออกมา แล้วโดนความกดอากาศจากภายนอกกดทับดันไว้อีกทีจึงเป็นคราบค้างที่ผิวต่างจากพระอบร้อนด้วยตู้อบไอจะลอยออกไปเลยเพราะไม่มีความกดอากาศของธรรมชาติเป็นตัวรั้งไว้ พระปลอมจึงแห้งผากและเบามากความหนึบนุ่มซาบซึ้งจึงไม่มีต่างจากพระแท้มวลน้ำหนักไม่ได้หายไปไหนมวลน้ำนั้นมันจับตัวควบแข็งแน่นไปตามกาลเวลายิ่งเก่ามากยิ่งแข็งแกร่งและหนักมาก เพราะความกดอากาศคือธรรมชาติที่ผลักดันไม่ให้มวลน้ำนั้นระเหยจากออกไปและควบตัวเป็นผลึกแทนน้ำหนักจึงเพิ่มกว่าวันที่สร้างซะอีกและดูมีน้ำมีนวลผิวตึงเงางาม เมื่อคุณทราบวิธีการสร้างแล้วว่ามีขั้นตอนอย่างไรทีนี้คุณต้องจินตนาการให้เกิดภาพเสมือนจริงขึ้นมา หนึ่งเมื่อถือพระอยู่ในมือพระนั้นต้องมีน้ำหนักหน่วงตึงมือ สองพระนั้นต้องมีขอบสันขอบตัดที่มนกลมไม่มีเหลี่ยมที่เป็นสันคมแทงมือ สามรอยขอบตัดต้องไม่ตรงเป็นไม้บรรทัดหรือตรงเก้าสิบองศาทั้งสี่ด้าน สี่ผิวพื้นส่วนลึกของพระต้องเป็นระลอกคลื่นมีมิติสูงต่ำอย่างสมดุลไม่โดดเด่นนักดูเหมือนราบเรียบในทีท่าแต่ไม่ราบเรียบจริงแต่เส้นสายทรงพิมพ์ต้องตั้งเด่นคมชัดมาก ห้าต้องส่องเห็นมวลเม็ดปูนนับหมื่นจมจ้ามวลน้ำมันตังอิ่วอยู่ในแบบพระเนื้อละเอียดเสมือนมองเห็นเม็ดสาคูที่อัดแน่นอยู่ในเนื้อขนมกล้วยอีกที ให้ความรู้สึกถึงเนื้อที่จัดจ้าน มีความหนึบนุ่มนวลความหนักแน่นความฉ่ำความซึ้งและความแกร่งแข็งผิวตึงจนแยกยับยุบย่นแตกลายงาหรือแตกลายสังคโลก ส่วนในเนื้อแบบค่อนข้างหยาบ ให้ส่องดูคล้ายเห็นเป็นเช่นเนื้อกระยาสารทหรือเนื้อขนมตุ๊บตับถั่วตัดแลเหมือนเม็ดถั่วที่ถูกอัดแน่นแล้วเคลือบด้วยซอสคาราเมล หกจุดตายที่กลายเป็นจุดตีเก๊ของคนไม่เป็นพระคือต้องให้ความรู้สึกว่าผิวพระนั้นฉ่ำเปียกน้ำอยู่ตลอดเวลาเหมือนถูกเคลือบด้วยแลกเกอร์ มีลักษณะหมึบหมึบเงาเงามันมันชุ่มนวลแต่แห้งสนิทหนักแกร่งแข็งตึงดูเปียกตลอดเวลาต่างจากดูแฉะอมน้ำนะต้องแยกให้ขาดด้วยดูแฉะคือผิวดูเหมือนใหม่ยังไม่แห้งดี ฟังมาถึงตอนนี้เราได้หลายอย่างแล้วนะ เน้นหนึ่งเนื้อต้องตุ๊บตับแม้จะเป็นแบบละเอียดส่วนเนื้อถั่วตัดกยาศาสตร์คือหยาบมาก สมัยก่อนบ้างก็เรียกว่าเนื้อก้นครก ส่วนใหญ่เป็นพิมพ์ฐานแซม เน้นสองเนื้อหลักต้องขาวนวลเหมือนนมสดนมข้นขาวเงางามเป็นมันเลื่อมเหมือนเปลือกหอย เน้นสามรอยจ้ำเนื้อเหมือนมีเนยทาฉาบเม็ดมวลสารอยู่ข้างในแผ่ไปทั่วพื้นเนื้อในใสๆให้ความรู้สึกเหมือนเนื้อพระวัดระฆังนั้นใสสามารถส่องทะลุลงไปในเนื้อพระได้ แล้วเห็นมวลสารใต้ผิวได้ เน้นสี่ผิวต้องมีคราบฝ้าขาวคล้ายคราบแป้งโรยพิมพ์ปกคลุมแซมเจืออยู่ทั่วๆไป ยิ่งเฉพาะในซอกลึกยิ่งต้องยังมีอยู่มีสี่อย่างนี้ก็เข้าข่ายเป็นเนื้อพระวัดระฆังแท้ไปแล้วแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่นี้มาพิจารณามวลสารหลักกันมวลสารไม่ใช่มวลเนื้อปูนต้องแยกกัน อันแรกสุดคือเม็ดขาวมีขนาดเท่าเมล็ดผักกาดเม็ดพวกนี้คือเปลือกหอยตำชัดเจนล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าคุณจำภาพเปลือกหอยได้แม่นขนาดของเม็ดจะมีขนาดไม่ใหญ่ไปกว่านี้แล้ว และมีลักษณะกลมมนเชื่อว่ามีตะแกรงร่อนเพื่อวัดขนาดให้เหมาะสมที่สุด และอีกส่วนหนึ่งคือเป็นเม็ดผงปูนพระสมเด็จอีกทีเม็ดพวกนี้จะหนึบนุ่มมากเงานวลซึ้งตาชัดเจนถ้าดูอย่างเจาะลึกในเม็ดขาวนี้จะมีมวลสารผสมอยู่ด้วย คือเป็นก้อนผงเศษโขลกที่ตัดจากปีกข้างเนื้อเกินจากการผสมทำองค์พระครั้งก่อนๆแล้วนำเอากลับมาบดตำโรยผสมลงไปใหม่ด้วยใช้โรยผสมเนื้อปูนที่หมาดๆแล้วปั้นนวดก่อนกดพิมพ์พระ จึงสังเกตได้ว่าเม็ดขาวเนื้อพระตำส่วนนี้จะไม่กลืนเข้ากับเนื้อปูนหลักแบบแนบแน่นสาเหตุเพราะเนื้อปูนหลักช่างเขาหมักมาแล้วเป็นเดือนมันจึงจับรวมกันเหนียวแต่เม็ดผงชิ้นพระบด เป็นชิ้นเม็ดแห้งๆจึงจับสัมผัสได้แบบแค่รัดโอบไม่กลืนจะเป็นเนื้อเดียวกันแบบเม็ดขาวเปลือกหอยก้อนชิ้นเนื้อสมเด็จเก่านี้จะมีขนาดไม่แน่นอนมีเล็กมีใหญ่ คาดว่าไม่ได้ใช้ตะแกรงร่อนก่อนมีลักษณะเป็นก้อนเหลี่ยมกว่าเม็ดเปลือกหอย สิ่งที่บอกได้ชัดที่สุดคือเม็ดเศษพระตำนี้มีปรากฏอยู่ตรงไหนตรงนั้นมักเป็นบ่อน้ำตาอย่างเห็นได้ชัดคือในระหว่างที่เนื้อปูนหลักยุบตัวเม็ดขาวผงพะนี้ก็ยุบตัวเช่นกัน แต่เป็นการยุบตัว ที่ต่างกันของชิ้นวัสดุคือต่างคนต่างยุบ หดรัดไปคนละทางกัน เพราะชิ้นพระเก่าแห้งไปก่อนแล้วจึงหดไม่มาก ส่วนเนื้อปูนที่แฉะอยู่จะหดรัดได้มากกว่าจึงก่อเกิดร่องยุบตัวรูปวงกลมล้อมรอบเม็ดชิ้นพระบทนี้ไว้ก็จะไปสัมพันธ์กันกับที่บอกว่าตอนแรกทำก็แค่โดนอบไว้แบบไม่แนบสนิท เพราะเป็นชิ้นวัสดุแห้งไม่อิ่มน้ำส่วนเนื้อปูนหลักและมวลสารอื่นๆที่หมักน้ำไว้พร้อมกันจะเหนียวกอดรัดกันแน่นเลยเช่นเม็ดเปลือกหอยจะโดนเนื้อปูนจับแน่นสนิทกว่า เม็ดขาวสองอย่างนี้มีวิธีแยกอีกอย่างคือเม็ดเปลือกหอยจะขาวมันเงางามดั่งเม็ดมุกส่วนเม็ดผงพระบดจะขาวอมเหลืองนวลสว่างซึ้งตาเพราะเนื้อผงชิ้นพระเป็นผงเนื้ออ่อนมวลน้ำมันตังอิ่ว จึงซึมเข้าไปอมในเนื้อได้ ตอนที่พระยังไม่แห้งแกร่งสุดท้ายเมื่อการเวลาผ่านไปนานๆจึงมีสีผิวนวลนุ่มไปพร้อมๆกันกับเนื้อปูนหลักและที่พิเศษที่ไม่เคยมีตำราเล่มใดกล่าวถึงมาก่อนเม็ดขาวอมเหลืองบางเม็ด อาจจะเป็นเศษเหลาจากการแกะสลักของงากำจัดและงากำจายที่เหลือจากการทำเครื่องรางบางอย่างด้วยก็เป็นไปได้ มวลสารต่อมาคือเม็ดแดงส่วนใหญ่คือเศษพระเนื้อดินเผาเมืองกำแพงเพชรต้องแห้งและเก่ามากๆเก่าเลยเนื้อปูนหลักไปเป็นหลายร้อยปีมีลักษณะเป็นชิ้นก้อนอิฐชัดเจน จุดแดงยิบต่อมา มีลักษณะเป็นจุดๆน่าจะเป็นชิ้นฝอยของเกสรดอกไม้เช่นเกสรดอกบัวหรือชิ้นเกสรดอกดาวเรืองดอกกาหลงยอดสวัสดยอดรักซ้อนราชพฤกษ์ ชัยพฤกษ์ ที่ดูออกแดงอมเหลืองและลักษณะไม่เป็นเม็ด และต่อมา คือเม็ดดำสันนิษฐานว่าเป็นแท่งก้านขี้ธูปและผงละอองถ่านจากเตาเผาปูนที่มีผสมอยู่ทั่วทั้งองค์ และมีเม็ดหินเทาอาจเป็นหินศิลาธิคุณหรือหินศิลาน้ำหรือเศษหินแตกหักจากหลักเสมาธรรมจักรเก่า ส่วนผสมที่หาไม่ได้ทั่วไป มีเศษจีวรพระมีชิ้นเศษก้านไม้หวายนิมิตเศษไม้ไก่กุ๊กมีเปลือกเมล็ดข้าวสารเพชรหลีกมีละอองทรายแก้วทรายทองยิบยิบและมีเมล็ดข้าวสุกตากแห้งเป็นก้อนชิ้นสีขาวใสออกขุ่นๆเหมือนเมล็ดข้าวสารดิบ และยังมีอีกหลายอย่าง ที่ส่องไม่เห็นแต่มีแน่นอนคือข้าวสุกและกล้วยสุกบดละเอียดละลายกับน้ำมนต์ดินโป่งเหลืองเจ็ดเจ็ดโป่งดินตีนท่าเจ็ดท่าดินหลักเมืองเจ็ดหลักน้ำบ่อเจ็ดรส คล้ายเจดีย์ขี้คลายเสมาขี้คลายประตูวังขี้คลายเสาตะลุงช้างเผือกกระจัตนาวและเยื้อเมื่อกระดาษตำราข่อยชำรุดแช่น้ำมนต์ดินจอมปลวกหรือคดปลวก มวลสารที่ส่องไม่เห็นตัวตนดังกล่าวมา ทั้งหลายเหล่านี้มีอยู่ในทุกองค์เพียงแต่ละลายเป็นน้ำในขั้นตอนการหมักปูนนั่นเอง เคล็ดลับอีกอย่างที่ถูกซ่อนเอาไว้สำหรับคนมีพระวัดระฆังแท้เท่านั้นที่รู้ อันที่จริงก็ไม่ได้รู้ทุกคนหรอกจะรู้เฉพาะคนที่เคยเอาพระแช่น้ำเท่านั้น คือพระจะส่งกลิ่นกระแจะตะนาวเครื่องหอมออกมาจางๆมีกลิ่นจันแดงกลิ่นจันหอมกลิ่นจันทนาและกลิ่นไม้กฤษณารวมๆให้นึกถึงวันสงกรานต์เอาไว้มันคือกลิ่นน้ำอบไทยนั่นเอง กลิ่นนี้จะโชยออกมาอย่างบางเบาจางๆแทบจะไม่รู้สึก แต่ถ้าใครเอาจมูกไปอยู่ใกล้ๆแก้วน้ำแช่พระจะรู้สึกได้กลิ่นอาจจะไม่ชัดเจน แต่ให้อารมณ์ส่วนลึกที่จมูกสัมผัสได้ มันจะหอมสดชื่นลึกสุดลมหายใจไปยันข้างในปอดอย่างประหลาดมหัศจรรย์สันนิษฐานว่าน่าจะหมักเครื่องหอมเกสรเหล่านี้ไปพร้อมๆกับการหมักปูนนั่นเอง กลิ่นจึงซ่อนอยู่ในเนื้อได้เป็นร้อยปี ปัจจุบันในยุคเราใครที่มีองค์พ่อจตุคามรามเทพรุ่นปีห้าสิบหลายๆรุ่นจะมีกลิ่นน้ำหอมอยู่ในเนื้อพระด้วยเขาก็ใช้วิธีหมักลงไปกับถังเนื้อปูนที่เปียกเช่นกัน และอีกสิ่งหนึ่งคือเซียนรุ่นคุณปู่บอกไว้ว่าถ้ามีตัวไรกินพระเดินวนไปวนมาอยู่บนพระ ให้สันนิษฐานว่าแท้แน่แต่จะเป็นวัดระฆังหรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะพระแท้มีส่วนผสมของมวลสารชีวภาพเป็นมวลสารธรรมชาติทั้งสิ้น สามารถย่อยสลายเน่าเปื่อยได้ สามารถกำเนิดชีวิตได้ใช้เป็นอาหารของตัวไรใสๆได้ ส่วนของปลอมไม่มีเพราะเป็นของมีสารเคมีทั้งสิ้น จึงไม่สามารถกำเนิดชีวิตตัวไรเล็กๆนี้ได้ และขอทิ้งท้ายอีกนิดเรื่องชนิดของมวลสาร นั้นก็สำคัญจริงๆคุณต้องส่องให้รู้ว่าก้อนสีนั้นสีนี้คืออะไรก้อนขาวคืออะไรแล้วมันใช่ไหมก้อนแดงคืออะไรแล้วมันใช่ไหม ก้อนดำมีลักษณะชิ้นทรงแบบไหนแล้วมันตรงไหมไม่ใช่ก้อนทุกสีเป็นเพียงหินสีบดสีแดงก็หินสีดำก็หินสีขาวก็เป็นหินมันก็ปลอมล้านเปอร์เซ็นต์ตัวไรก็ไม่มีฝ้าขาวก็ไม่ขึ้นจับผิว เก็บจนแก่ยังไม่เปลี่ยนสภาพเลยของแท้มีวิวัฒน์ของสีผิวตลอดทุกปี ถ้าใครมีจะรู้ คลิปนี้เป็นเพียงแนวทางในการใช้พิจารณามวลเนื้อของพระสมเด็จเท่านั้น สำคัญที่ถ้าเจอเนื้อแบบนี้คุณก็มีโอกาสได้พระแท้ ที่ท่านสมเด็จโตได้ทรงสร้างปลุกเสกไว้ให้ ส่วนมูลค่าการแลกเปลี่ยนเล่นหาเป็นเงินให้คุณเน้นเล่นพิมพ์ทรงตามหลักของสมาคมเป็นสำคัญไม่งั้นก็ไม่มีใครซื้อขายเล่นกับคุณแต่ในโลกของการสะสมนี้ ยังมี ความจริงที่ถูกบิดอีกเยอะอย่างพระสมเด็จทั้งสามวัด ที่ว่ามีถึง แปดหมื่นสี่พัน องค์ต่อวัดจริงหรือไม่ยังพิสูจน์ไม่ได้ แต่ที่แน่ๆคือเนื้อของวัดระฆังไม่เหมือนกับพระวัดอื่นๆทั้งสิ้น ไม่นับพระสองคลองและแม่พิมพ์อื่นๆที่กรุบางขุนพรหมนั้น ที่ไม่ใช่แม่พิมพ์ทั้งสี่ของวัดระฆังไม่มีพิมพ์ใดเป็นเนื้อวัดระฆังเลย แต่ในสมัยผู้ทำคลิปยังเด็กเชื่อว่ายังมีอีกหนึ่งพิมพ์ที่ใช่ คือพิมพ์วัดเกตเจ็ดชั้นบล็อกไม่นิยมคือมีลักษณะคล้ายพิมพ์นิยมเจ็ดชั้น แต่องค์เล็กย่อมเท่าวัดระฆังและตัดชิดเส้นกรอบกระจกแบบเกินเส้นกรอบนิดหน่อยทั้งสี่ด้าน ถ้าเห็นหลังไม่มีใครดูเป็นพระวัดเกตหรอก เพราะมีรูปทรงสี่เหลี่ยมชิ้นฟักเหมือนพระสมเด็จวัดระฆังแม่พิมพ์ไม่สวยเท่าบล็อกสากลแต่ลึกคมอาจเป็นช่างนายเทศผู้แก่พิมพ์ไม่ใช่ช่างหลวงสันนิษฐานว่า สมมุติถ้าใช่จริงอาจเป็นพิมพ์ที่ทดลองสร้างแบบมีขอบกระจก เพื่อทำไปบรรจุกรุวัดเกตชโยโดยเฉพาะก่อนมีการแก้ไขบล็อกแม่พิมพ์ด้วยช่างหลวงให้เป็นบล็อกนิยมอย่างในปัจจุบันแล้วปรับสูตรเนื้อใหม่เพื่อประหยัดมวลสารสิ่งมงคลเหมือนกับการสร้างพระกรุบางขุนพรหมที่แทบจะไม่มีมวลสารเลยแต่พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์วัดเกตเจ็ดชั้นนี้มีสิ่งบ่งบอกคือสร้างด้วยเนื้อหามวลสารสูตรเดียวกับพระสมเด็จวัดระฆังแต่แบบพิมพ์เป็นพิมพ์วัดเกตเจ็ดชั้นตัดชิดเส้นกรอบกระจก ในสมัยเมื่อสี่สิบปีก่อน ที่บ้านเคยมีไว้ในครอบครองถึง สี่ถึงห้า องค์ปัจจุบันไม่มีแล้วเชื่อว่าวงการตีปลอมแน่นอน เพราะพิมพ์ผิดจากบล็อกสากลอย่างชัดเจน และเชื่อว่าสร้างน้อยและสูญหายไปเยอะ เพราะถูกตีปลอม แต่เมื่อมาถึงวันนี้มีความเข้าใจในวงการพระมากขึ้น เรื่องเงินเป็นเรื่องใหญ่กว่าความถูกต้องจึงเชื่อว่าพระพิมพ์นี้บางส่วนไม่ได้หายไปไหน แต่น่าจะถูกศัลยกรรมไปเป็นพิมพ์ใหญ่สภาพใช้ทั้งหมด เพียงแต่วงการเซียนรุ่นใหม่ไม่มีใครรู้แต่รุ่นเก่าเขาหลอกแดกเอาพระสัญญกรรมมาเล่นกันจนรวยและตายกันไปหมดแล้วอย่างตอนเด็กพระบางขุนพรหมกรุเก่าจะมีราคาแพงกว่าพระกรุใหม่ ถึง สี่ถึงห้า เท่า เซียนรุ่นเก่าจึงเอาพระกรุใหม่ไปกรอขี้กรุจนเกลี้ยงแล้วขายเป็นพระกรุเก่าส่วนพระสองคลองก็ลอกคาบกรอขี้กรุออกเอาไปขายเป็นวัดระฆัง เหตุมันเป็นแบบนี้จึงขอชี้ลายแทง พระวัดระฆังที่ซ่อนอยู่ในมุมมืดมุมที่ถูกตีเกทั้งที่แท้คือค่านิยมสากลที่เล่นหาเป็นเงินพระพิมพ์นั้นคือพิมพ์เจ็ดชั้นวัดเกตแบบเจ็ดชั้นนิยมแต่องค์เท่าวัดระฆัง ตัดขอบชิดกรอบกระจก และมีเนื้อหามวลสารหลักเป็นแบบเดียวกับวัดระฆังเลย ส่วนพิมพ์ไกเซอร์นั้นตำนานมีเล่ากันมาอย่างยาวนานส่วนตัวเชื่อว่ามีจริงแต่ถูกวงการตีเกเช่นกัน จนกว่าจะมีเซียนใหญ่ถือในมือ และไม่เชื่อว่าเนื้อแบบนี้จะเป็นพระปลอมดังตัวอย่างพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์คะแนนเล็กก็มีกันมาแล้วแล้วเซียนก็ขายให้ท่านเจ้าสัววิชัยคิงพาวเวอร์ไปแล้วเซียนเขาตีความแท้ที่เนื้อพระใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ สุดท้ายขอให้ท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมจนจบขอให้ท่านได้นำความรู้นี้ไปเป็นแนวทางในการสอหาพระแท้จริงๆและขอให้ท่านหาจนเจอถ้าไม่ได้เล่นเพื่อความร่ำรวยเพียงอย่างเดียว ขอให้ท่านซื้อหาพระที่มีลักษณะเนื้อหาที่บอกเก็บเอาไว้บูชาเองอย่างมั่นใจเถอะส่วนพระตรงพิมพ์ก็ขายเอาเงินไปใช้เพื่อครอบครัวได้เลย ท่านจะสัมผัสได้ถึงอานุภาพแห่งมนตราคาถา อาคมขลัง ของท่านสมเด็จพระพุทธาจารย์โตว่าถ้าใครได้มีไว้ในครอบครองแล้วจะต้องมีอานุภาพทางด้านมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมจะเป็นที่รักของคนทุกคนแม้กระทั่งสัตว์แม้แต่คนเคยเป็นศัตรูก็กลับกลายเป็นมิตร มีอานุภาพทางอิทธิฤทธิ์อยู่ยงคงกระพันกันคมมีดคมกระสุนแสนหาได้ชะงักปกป้องแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุเพศภัยทั้งปวงปกป้องคุ้มครองกำบังภัยและล่องหนหายตัวยามีคนคิดปองร้ายศัตรูมองไม่เห็น ปัดป้องสิ่งอัปมงคลเสนียดจันไรป้องกันและถอนคุณไสยได้ดั่งกำแพงแก้วเจ็ดชั้นครอบไว้ทำน้ำมนต์รักษาโรคภัยไข้เจ็บได้หนุนดวงหนุนชีวิตไม่ให้ตกต่ำได้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองใช้อยู่อย่างเนื่องนองเฟื่องฟู เป็นมหาเศรษฐีทุกสิ่งสมมาตรปรารถนาสมหวังได้ดั่งใจปองพุทธคุณล้วนรอบครอบจักรวาลคนรวยบางคนอาจซื้อหามาเป็นเจ้าของได้แต่ไม่มีวาสนาที่จะแขวนใช้ได้ จึงเก็บเอาไว้ในเซฟธนาคาร ลองคิดดูสิท่านอาจแขวนใช้ได้อย่างไม่ต้องระวังคนมาปล้นชิงได้สัมผัสสิ่งที่คนทั้งปวงปรารถนาว่ามีอยู่จริงหรือไม่สมกับคำว่าสุดยอดวิญญาณปรารถนาหรือเปล่า